เจ้า ก็ต้องอาศัยผ่านพระสงฆ์เป็นหลัก พระสงฆ์เป็นศาสนทายาท ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ศึกษาเล่าเรียนได้แล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติได้ตรง ประพฤติปฏิบัติตรงแล้ว ก็นำธรรมะคำสั่งสอน ไปสู่คนอื่นสู่ญาติสู่โยมพุทธศาสนาจะอยู่ได้ในลักษณะอย่างนี้ วันนี้การเรามา บวชเณรเป็นพระ ไม่รู้จะเรียกบวชนาคไม่ได้หรอก เรียกว่าบวชเณรยกเณรเป็นพระ โอกาสอย่างนี้หายากนะ นานๆหรือหลายๆปีจะมีทีหนึ่ง หลวงพ่อมีประสบการณ์อยู่วัดตุลจินดา มีเณรที่ปฏิบัติดีเรียนดีกว่าจะบวชเป็นพระได้บางทีรอเวลาถึง5 ปี 6 ปี 10 ปี ถึงเรียนจบถึงจะบวชยกเป็นพระได้นี่ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาเป็นเณรที่มีความรู้ความสามารถตั้งใจ ขนาดยังไม่ได้เป็นพระหลวงพ่อใช้งานมา3 ปีแล้ว4 ปีแล้ว เรียนธรรมศึกษาจนจบ รุ่นที่1ที่2ที่3ที่4มาแล้ว ลูกศิษย์สามเณรจนจบด็อกเตอร์อะไรว่างั้นเถอะเนาะ <laughs> ด็อกเตอร์ก็คือนักธรรมชั้นเอกจบแล้ว วันนี้มาร่วมกันทำบุญเป็นบุญเป็นกุศล เอาละเณรบอกว่าให้หลวงพ่อกล่าวสัมโมสัมโมคือกล่าวความเป็นจริงให้ฟัง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นจริงเล่าสู่กันฟังเป็นสัมโม แต่พูดมากไม่ได้วันนี้มันจะไม่ทันงานวัดสระลอย หลวงพ่อดูทางยังสงสัยหมวดต้นพาหลวงพ่อหลงทางหรือเปล่าไม่รู้ หลวงพ่อตั้ง GPS จากนี้ไปจักราชมัน15 กิโลเอง แต่หมวดต้นพาอ้อมไปนู้นประมาณ30 กิโลนี่ต้องไปเช็คใหม่ <laughs> ตอนกลับจะไม่ตามหลังหมวดต้นแล้ว หลวงพ่อจะไปกับ PGS จะไปรออยู่ที่วัดป่าจักราช ต้องบวชให้เสร็จภายในบ่าย 3หลวงพ่อต้องไปวัดสระลอยอีกบ่าย 4 โมง วันเกิดหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสระลอยวันนี้ ไปทำบุญต่อเพราะฉะนั้นวันนี้ ด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีโดยเฉพาะ บุญกุศลที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำได้ปรารภ โดยเฉพาะตรงกับ พุทธภาษิตที่องค์แสดงธรรมได้กล่าวว่านิมิตตังสาธุรูปานังนั้น ในความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาต่อโยมพ่อโยมแม่สามเณรก็ได้กระทำบำเพ็ญ ในขณะที่เป็นสามเณรก็ดีกำลังที่จะยกขึ้นเป็นพระก็ดี เป็นการกระทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อโยมพ่อโยมแม่ต่อพ่อมีคุณทั้งหลาย เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้วในชีวิตจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีกุศลจิตอันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะ เป็นกำลังน้อมนำมาซึ่งความสุขกายความสบายใจความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดมีแก่พวกเราทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
อ้าวญาติโยมทานข้าวต่อไม่ต้องให้พรแล้วให้ไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> หลวงพ่อก็ลงได้ไม่ต้องให้พรแล้วสงสารเนาะ <laughs> อ้าวญาติโยมทานข้าวต่อไม่ต้องให้พรแล้วให้ไปรอบหนึ่งแล้ว คนไหนที่ทานแล้วก็เตรียม คนไหนที่ยังไม่ทานหรือทานยังไม่อิ่มก็ทานต่อ ทานอาหารต่อจะได้เดินทางไปบวชที่วัดป่าจักราชนะ คงจบเพียงแค่นี้ต่อไป พิธีกรเสียงดีว่าไป ยังไม่ได้ให้พรเหรอ เอ้า พ่อนึกว่ายะถาตะปีไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาตั้งใจรับพรนั่งลง โอ้มาลืมแล้ว นี่แสดงว่าอายุมากแล้วยังไม่แก่หรอกอายุมากแล้ว66แล้วมันก็ลืมธรรมดาโยมเอาตั้งใจตรวจน้ำรับพร ตั้งใจตรวจน้ำรับพรที่ส่วนบุญส่วนกุศล หลวงพ่อขออนุญาตเป็นต้นเสียง ให้พร ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปคัปปติ อิทิตังวัติจังตุมหังคิปะเมวะตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา จันตุสัพพะโลโค เวนัน เตมวันวันตาลายโย สุขี ที อวา ปิวันทนาสิ เลสเนจัง จายโน จัตตาโล ธัมมา อายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏโก ธนาวัฏ ยสวัฏโก มาลาวัฏโก ตะโก สุขวัฏโก โห ตุ สัพ เวลาโสกาสันตุโยปัส นาสันตุจเตสัสสะ ยเส โส ทิ ภาคยังทุขังบาลัง ทิจยสวาสัตวาสาจา วาเส ติ ภาวันตุเต ภาวะตุสัพ วตาสัพพพุทธา นุภาเว ตาโส ทิภาวันตุเต ภมังคลังลาคันตุสัพ ธัมมานุภาเวนัสทา ภาวันตุเต ภาวะตุสัพ เทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทาโส ทิ ภาวันตุเต
มาไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ โยมแม่อยู่ไสโยมแม่ มาหาหลวงพ่อแม่ เพิ่นบอก ได้รับความเมตตาจากท่านพระเดชพระคุณ พระวินัยโมลีหลวงพ่อเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็พระเถรานุเถระ ทุกรูปที่ท่านให้ความเมตตามื้อนี้นะมาร่วมในงานอุปสมบท ของ ลูกเณรเองนะแล้วก็ญาติโยมทุกท่านนะเพราะว่าตั้งไกลตั้งไกลนะญาติธรรมทุกคนนะบ่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นผู้ใดแต่ทุกคนก็แล้วกันนะมื้อนี้ก็ เป็น ก็ดีใจนะพอใจนะก็ต่อไปก็เวลามันก็ จำกัด ในช่วง อีกบ่กี่นาทีนี้ก็ได้เคลื่อนกระบวนที่ได้ออกไปก็ให้ญาติโยมรับทานอาหารไปจากน้อยนะก็จะได้เคลื่อนกระบวนออกไปอุปสมบทที่วัดป่าจักรราชนะ ก็อยากให้ไปเด้อผู้ใดว่างนะมีครั้งเดียวนะ อยากให้ไปนะได้ฟังเทศน์แล้วก็ ท่านอาจารย์ครับ บวชกะสิพ่อโดนปานใดนะเดินทางเดินเคลื่อนกระบวน มื้อนี้ก็เห็นญาติโยมหน้าหูหน้าตาดีใจพ่ออกพ่อใจอยู่ดอกนะแต่พอแสดงออกก็มันอยู่ภายในพุ่นละ ก็ นะเราก็ ยังไงกัน ถึงอหย่างสิขาดตกบกพร่องทั้งเจ้าภาพก็ต้องขออภัยนะ ในสิ่งวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหารกับตกบกพร่องก็ต้องขออภัยส่วนจิตใจของเฮานี่อย่าให้ตกบกพร่องเด้อให้เป็นบุญสุขคนนะมื้อนี้นะให้ร่วมเป็นบุญสุขคนนะ ใจอย่าบกพร่องกันและกันนะมื้อนี้นะฟังเทศน์แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจครับ อิ่มอกอิ่มใจกันทุกคนนะฟังเทศน์แล้วก็ผู้มีหยังญาติโยมก็ตามสบายนะอาตมาก็พูดไปเม่นก็พูดไปธรรมดานะรอบกระบวนซื่อๆนะ เป็นจังใดตอนนี้แม่นเหงานอนหรือใดนอนแม่ไงหรือฟังเทศน์หลวงพ่อ ก็สนุกสันติงกะโยมเจ้าจะเงียบเหงา โดยเฉพาะพวกผู้เฒ่าบ่ค่อยปากจำไอ แม่นพอใจเลยได้น้อ จังบ่มีคนเว้า เอาละดีดีแล้วการฟังธรรมต้องฟังเงียบเปรียบดังผ้าที่พับไว้บัดยามใส่จังกองงาม ใจให้ใสจังน้ำบ่อนแห้งคือไฟ เจออันใดได้แน่ใหญ่ บอกการตามมาบ้านโปรดฟังเด้ออย่าให้เกือนกับกายเป็นพุทธังอีมินาอย่าให้พังเป็นแท้อีมีส่วนเด้อแม่เด้อสวากขาโตยามสิพับสิมวนกาเปิ้นยาปัวพันปันสิหลงขากันดังที่เคยเห็นแล้ว ตอนไปเทศบ้านน้องแหวแม่ใหญ่สีนางกลางมัวบาดสิเพียข้างขวาไปยกขาแม่ใหญ่สู จนว่าเราได้ห้องว่าขาข่อยขาข่อยแต่ป่านนั้นกะบ่วาง ที่ขุดเอื้องให้เบิ่งบางยามที่ยังต้องดูเตียนเสียรับศีลต้องเข้าใจ สิปล่อยวางอย่างบางอย่าให้คือแม่ใหญ่นางที่อยู่บ้านหมู่มุนแขวงตำบลตาดขาไปพุนลาบศีลจากหลวงพ่อท้า จักว่าถามว่าสอจนหลวงพ่อนั่นเพิ่นคา ว่าหลวงพ่อเอ๋ยหลวงพ่ออันปานา ปานานั้นพวกข้านี่กะพ่อหูบ่โง่งมให้คนเฮ แต่ว่าปาตาเว พวกข้ายังบ่หูแม่นป่าแท้เอียงนอหลวงพ่อเอ๋ยนอ อย่าให้คนได้เว้าเย้ยเสียเสือเจ้าพูดเพิ่นบอกหยุดอย่าไปบืนเพิ่นบอกถอยอย่าไปหมุนเพิ่นบอกทนให้เจ้าสู่เพิ่นบอกดูให้โยมเบิ่งเพิ่นบ กอย่างเส้นถึงอย่าไปเดินเส้นใต้เตียนสิต้องต่อยต่อ เว้าให้ฟังย่อย่อบ่อยากต่อความยาวบ่อยากสาบความยืนเกินให้ฟังเพียงยนทางเส้นถึงหรือเส้นบนคือทางไปสวรรค์ฟ้าทางเส้นใต้อปายานรกหอนไฟเจียมขอเชิญชวนทำดี เด้อพ่อแม่พี่น้องให้ใจตั้งนับอย่าหวั่นไหว เด้อ พ่อ แม่โย สาธุเจริญพรนะทุกท่านนะอันนี้ก็ทรงไทยสิบ่ได้คงสิบ่ได้แลอีกแล้ววะอย่างไร เมื่อสุดท้ายของการเป็นสมณเณรนะก็สิได้เว้านะกับพี่กับน้องต่อไปก็สิได้ไปบวชนะเกินกระบวนไป ทุกท่านก็อยากให้ไปทุกคนเด้อญาติพี่น้องทั้งหลายถ้าว่างถ้าสะดวกก็เดินทางไป กับผมนะ เอานะจังไดกะต่อไปกับบ่มีหยังสิบอกกับญาติกับโยมกับพี่กับน้องทางไกลทางไกลก็ขอให้อิ่มบุญทุกท่านทุกคนนะอิ่มบุญจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศล ขาดตกบกพร่องเรื่องอาหารการกินก็ต้องขออภัยแต่ใจให้เฮาของเฮานี่อย่าให้ตกบกพร่องกันแล้วกันให้เป็นบุญมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีต่อไปก็สิให้ทางอาจารย์อภิชาติโฆษกได้พูดกับพี่กับน้องต่อไป
อุบาสกอุบาสิกาวัดสว่างพระอาจารย์สุพรรณกับพระอาจารย์พิมพ์
ครับตามกำหนดการ ที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้บอกบุญเรียนเชิญทีมการ์ด ก็มาถึงขั้นตอนตรง พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพล
ครับสวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชม บ่าวอีสานคนโก้ Channel อยู่ในขณะนี้ครับ
ขออนุญาตครับ ขอตัดตรงนี้กันครับ
ไอ้ ขับรถมากเข้าเลย
คือเกษียณหรือยัง
นะครับ
เกษียณหรือยัง
เสร็จแล้ว ไปแล้ว
จะมีปัญหาเรื่องเขา
<laughs>
เรากลับกี่โมง
ไม่รู้กันนะแวบๆไป
พอดีเขาจะกลับยังไง
นะ คือเราจะกลับมาเหรอ
ครับเขาบอกเขาจะ
ดีแล้ว
<laughs>